โอ้มาโชว์หมากม่วงดกอีกแล้วเด้อจ้า โอ้หลายแล้ว มันเหลืองหลายหน่วยแล้ว นี่ในสวยมาสู้หมกม่วง เหลือง เบิ่งชัดๆ ฟังเสียงนกเสียงกา เสียงเขียด หน่วยนั่นก็เหลืองแล้ว หน่วยนี่ก็ยังเหลือง ม่วงในสวยดกบ่ โอ้ยหน่วยนั่นก็เหลืองแล้ว หน่วยข้างในน่ะเห็นที่บ่หน่วยข้างในน่ะ เหลืองแล้ว เหลืองหลายหน่วยแล้ว นั่งชมมะม่วง ก่อน เอ้ย ดกจริงๆ ว้าว เย่เลย นั่งชม นั่งชมมะม่วงเหลืองกันเด้อ ฟังเสียงนกฮ้องธรรมชาติ แต่ละหน่วย หน่วยหลาย ไม่มี โอ้แก่หลายหน่วยแล้ว มะ ม่วงนี่แก่หลายหน่วยแล้ว แล้วนั่นก็เหลือง เด้อ ทางนี้บ่ดกปานใดทางนี้ เบิ่งถ่ายมาฝั่งนี้ จะได้เห็นท้องฟ้าอาจจะมืดมืดสักหน่อย แต่ว่ามันก็เห็นท้องฟ้านำ เออ